เฮ้ย เฮ้ย มองหน้าจะทำไม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศที่สุเม่นฟาร์มโดยรอบๆ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ผมจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบของสุเม่นฟาร์มกันนะครับ ไป ไปดูแม่พันธุ์ปลาหมอ อันนี้ลูกมันนะครับ นี่
เจอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราต้องไปดูไข่ด้วย อย่ามัวรอช้าเดินตามมาเลยครับ ว้าว นี่ไง ไข่ปลาหมอ ปลาหมอเวลาเขาไข่ออกมา ไข่เขาจะลอยอยู่บนผิวน้ำแบบนี้นะครับ <laughs> คาดว่าพรุ่งนี้ ไข่ปลาหมอพวกนี้จะกลายเป็นตัวปลาหมอดุกดิกดุกดิกน่ารักอย่างแน่นอนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อลูกปลาฟักตัวแล้ว เราอนุบาลให้ครบอีก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วัน เราจะได้ลูกปลาตัวขนาดนี้ครับ
อ่า ด้านหลังนี้ อันนี้บ่อลูกปลาในนะครับ นี่ปลาในนะครับ หรือว่าปลาปุ้มปุยที่ตัวท้องป่องๆคล้ายคล้ายกับปลาทองนั่นเอง
ปลาบึก
อันนี้ปลาบึก ไม่ใช่ปลาบึกต้องเรียกว่าบึกใช่ไหม
ปลาบึกปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่วานนะ
ไม่ใช่วาน
<laughs>
มาละ นี่เป็นไซส์ สี่นิ้วละ
สี่นิ้วแล้วครับ โดยประมาณ ใช่ไหม
ถูก
สี่นิ้วก็เท่ากับด้ามมีดแล้วนะ
ดู
ใช่ไหม
อ่า
ส่วนด้านหลังนี้
สงสัยปีนี้จะได้แม่ปลาไหนแน่เลย
ปลาปุ้มปุ้ย หรือว่าปลาใน นะครับ รู้จักไหม ปลาปุ้มปุ้ย หรือว่าปลาในที่มันหน้าตาคล้ายๆกับปลาทองทองป่องๆนะครับ จะมีสองโทนสีนั่นก็คือสีส้มและก็สี
ดำ
ดำ
แต่ของเรา
แต่ของเรา
มีสองโทนสี
สองโทนสีคือสีดำและสีดำ
มี แล้วก็สีดำ
โอเค <laughs> ฝนกำลังจะตกเลยอ่ะ
ปลามันก็เลยงง
โห นี่พี่หนุ่มเพาะปลาหมอทีไรฝนจะตกเงี้ย
แล้ว แล้วมันก็ปวดหัว
อืม
แล้วมันก็เสี่ยงมากเลย
นี่ครับ ฟ้ากำลังครึ้มเลยนะครับ ดูครับ โห
แล้วก็เลยไม่รู้ว่า ปลาทับทิมขึ้นหรือว่าฝนตก
อันนี้ปลาทับ
นี่ทับทิม บ่อนี้สองหมื่น
ทับทิม
ตอนนี้ขนาดห้าเซนละ
อันนี้
ขนาดสี่ถึงห้าเซนละ
บรรยากาศดีมากเลย
บ่อนี้ยังไม่มีเจ้าของนะใครสนใจจองได้
ปลาทับทิมนะครับ
ทับทิม
สี่ถึงห้าเซนก็โตแล้วเนาะ เท่าเหรียญห้าแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่เราจะขึ้นขนาดเหรียญสิบ
ใช่
เจ็ดเซนหกเซน
อือฮึ บ่อของเรามีทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่าบ่ออนุบาลลูกปลานะครับ บ่อก็ประมาณหนึ่งงาน สองงาน
สองงาน สามงาน
สามงาน แล้วก็ครึ่งงานก็มี <laughs> ก็มีหลากหลายนะครับ ปรับตามสภาพความเหมาะสมของชนิดปลาที่เราอนุบาล นะครับผม ไป นี่ขึ้นแล้ว แต่ก็มองไม่เห็นหรอกอยู่ไกล เดี๋ยวไปดูหน้าฟาร์มที่วันนี้ดีกว่า นี่นะครับ
ฝนตก
ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพากันเข้าไปที่
ฝนตกครับเดี๋ยวพา
ในฟาร์ม
ฝนตกเดี๋ยวพาควายเข้าร่มก่อนไปเข้าร่ม
พาควาย บ้า เดี๋ยวจะไปขายลูกปลาที่หน้าร้านต่อนะครับผม นี่ อันนี้บ่อปลาอะไร
ปลานิลใหญ่
อันนี้บ่อปลานิลใหญ่ เลี้ยงปลาใหญ่ด้วยเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงปลาใหญ่อันนี้เลี้ยงปลาใหญ่เอาไว้ขายหน้าฟาร์มครับเป็นปลากิโลนะ
อ๋อ ครับ ใช่
ถ้าถ้าตลาดโลละหกสิบบาทเราก็จะขายอยู่ห้าสิบบาท
โดยประมาณนั้น
โดยประมาณโดยประมาณ
ครับ
บางทีก็สี่สิบแล้วแต่
ใช่
เมื่อก่อนมีลูกเป็นหมานะ ตอนนี้มีลูกเป็นควายไปแล้ว มาลูกมา
ไป ค่อยๆเดิน
และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าฟาร์มของเรานะครับ หน้าร้านของเรานะครับจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ และจะเริ่มขายตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันครับผม สุเม่นฟาร์มพันธุ์ปลาของเราจำหน่ายลูกพันธุ์ปลาน้ำจืดทุกชนิดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าปลาชนิดไหนสามารถขยายพันธุ์ได้ช่วงเดือนใดเท่านั้นเอง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ โดยเฉพาะปลาดุก ปลานิลและปลาทับทิม ถือว่าเป็นปลาเศรษฐกิจหลักของเมืองไทยเราเลย ทางสุเม่นฟาร์มของเรามีจำหน่ายให้ลูกค้านำไปเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีเลยครับ
เป็นไงกันบ้างล่ะครับ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศโดยรอบของสุเม่นฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอฝากไปถึง ผู้ที่สนใจเลี้ยงปลาหมอไทยแปลงเพศนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับที่ฟาร์มเรานะครับ อีกประมาณสัก สี่สิบห้า วันก็น่าจะมีลูกพันธุ์ขายแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ยังไงนะครับก็เข้ามาติดต่อแล้วก็ขอจองลูกพันธุ์ได้แล้วนะครับ และคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่ติดตามเยี่ยมชมนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปเลี้ยงควายกัน มองหน้าจะทำไม สาวละ แฉะเหรอ แฉะ ไปเร็ว เอ๊ะ ว้า